มาครับพี่น้องหลังจากไปหับสาวนครพนมมานี่ครับ ได้ลาบสุกงัวครับเฮ็ดเองแล้วก็ต้มแซ่บมื้อคืนนะครับ แล้วก็ซื้อไก่ปลาดุกครับส้มตำเผ็ดๆครับเพิ่นอยากกิน ผักก็มีควรครับ บักแตงบักเขือ บักทั่วต้นหอมผักซี่นี่ครับหน่อไม้กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะมาอือหือนี่แซ่บๆเนี่ย
นี่ล้างมือก่อนนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงดีๆมันจะตกนั่งลงดีๆ
อือหือ อืมลาบงัวอืมพี่น้องต้มต้มน้ำอืมมาพี่น้องนี่ครับ เนี่ยมีสาวนครพนมไปหับมาบ่ครับหวัดดี เอฟ ซี เนี่ยสิบสี่มื้อนี่ครับพี่น้อง
ออกเป็นทีมเสียสมัย
อืมน้องฟิตเนส
อ่ะพี่เนยอาข้าวอ่ะลูกอ่ะ
นี่ ลาบงัว
ข้าวเหนียวกินลูกกิน
คิดอยากพี่น้องนี่ลาบสุกครับอืมน้ำมันอืมต้ม
มาบ้านหนูกินข้าวที่
อืม
อืม
อืมพี่น้องต้มแซ่บ
อร่อยอืม
อืมไปครับหน้าของหันครับพี่น้องนมมือล่ำเดี๋ยวออกมาก่อนมือหนึ่งส้มตำคิดอยากนี่พี่น้องอืมใช่
อร่อยไหม อืมเอาข้าวนะเอาลูกเอาข้าวเหนียวหมูหมู
พี่น้อง
หมู
แซ่บๆมันขึ้นกับจุครับพี่น้องจุผู้เดียว
เอาหมูใส่ด้วย
นี่ครับต้มแซ่บ
ปลาไหม
เข้มข้นแล้ว
เอาปลาดุกไหมกินปลาดุกไหมกินปลาปลาปลา
อืม
ปลา
เจ้า
เนี่ย
ไม่ต้อง
อืมปลาอืมเห็นไหมอืมอืมปลา
อืม
อร่อยนะ เอาหมูใส่ด้วย ลูกน่ะ เอาหมู
อืม อาหารอีสาน บ้านเฮาพี่น้อง อยู่พุ่นเพิ่นก็ได้อาหารดีอยู่มื้อละสองอย่างพุ่นครับพี่น้อง แต่มันก็อาหารจืดๆเนาะ ของโรงพยาบาล นี่ ลาบงัวเลยครับ สุกๆ อืม อืม ทางนครพนม
ร้อนช้อนกลางล้างมือ
เบื้องน้องพี่เน็ต มาบ้านค่อยกินข้าวครับ
น้ำมันก็กินข้าว
อื
ว่าลูกกินข้าว
ม
อืม
ยังไง ทุกคนหลอกลากินข้าวก็ได้เลย ว่าโอ้ยเก่งเก่งเก่ง โอ้ยเก่ง
คิดถึงข้าวเหนียวเหรอลูก
ลูกแล้วอีดีป่ะ ใส่ข้าวเหนียวบำๆเลย
ส้มตำ แซ่บๆโอ้เพิ่นใส่หอยประกอบ
ปากกลัวกะบอกมันต้องมา
อืม
ลูกกินแต่ข้าวเหนียว
อืม ครับ
เอามา เอามา อืม
แบบจัดเต็มเลย มื้อแลงก็ คือย่างหมึกย่างกุ้งพี่น้อง แซ่บๆเลย ปลาดุก อืม โอ้แซ่บหลายพี่น้อง ปลาดุก ตัวใหญ่ๆแซ่บๆนี่ อื้อหือปลาดุกตัวยี่สิบห้าบาทนึงพี่น้อง
ฮะ
อืม
อืมอร่อย อืมอร่อยกินเลยลูกกินเลย
อืมพี่น้องลาบงัว
อ่ะไก่อ่ะเอาไม่เอาให้อ่ะ
อืม
อันนี้อ่ะ อ่ะ เอาลงมา อ่ะอ่ะ เออแซ่บเฉย
แซ่บสุด ลาว ลาวแซ่บเสย โอ้ได้กินอิ่มกินเต็มมาและลูกฮะ เดี๋ยวนุ่นไม่กินข้าวสักคำเลยพี่น้อง
อืมพี่น้อง เบิ่งน้องฟิตเนส ในข้าวอ่ะ
อืมอืม
ล้ำหอมเตียนพร้อม
ในข้าว
ดีใจหลาย
เพิ่นออกมาบ้านเพิ่นได้กินข้าวกินไก่กินหมูครับพี่น้อง ญี่ปุ่นเขาก็มีให้ได้ไก่ทอดไก่หยังแต่น้องฟิตเนสบ่กิน
ไปไหนลูก
เอาน้ำเหรอลูก
มันเล่นไม่ได้นะไรเดอร์น่ะนะ มันเปียกอยู่
อืม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวออกอันยันเนี่ย
อืม
เรียกแมว
ต้มแซ่บ
ไม่ต้องไปเรียกใครมามา
สาวนครพนม อืม
มาลูกมา
มากินให้อิ่มก่อนลูกมา
ลาบงัว ลาบสุกพี่น้องแซ่บๆ เนี่ย อืม แซ่บพี่น้อง อืม
ต้น เอามาพ่นยา ขาเสือของต้นนั้นมันตาย
ลาบงัว อืม อืม ปลาดุกกับแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม มาจากฝนเนี่ยมา
อืม อืม ต้มเครื่องใน เนี่ย
หัวป่าเราใส่แมส เดี๋ยวก่อนจะแมว ว่าเป็นบุคคลใส่แมสก็คือ
อืม ครับลาบสุก ขึ้นจัดผู้เดียวพี่น้องซอยจุ
เงินป้าป๋าเหรอลูก เงินเรียนป้าป๋าเหรอ
อือหือ เพิ่มกดก่อน นี่ครับ
ดูแล้ว
อิ่มแล้วครับพี่น้อง นี่ลาบครับพี่น้องลาบงัวลาบสุก ส้มตำครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน นี่ครับ ไก่น่องไก่น้ำเนี่ยหมูปลาดุก
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
ต้มแซ่บครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มครับกินสมใจเลยนี่สาวนครพนมครับ ปิดคลิปเนี่ย
อืมปิดเลย
นี่ครับ ไปแล้วเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับวันนี้มากินข้าวสวยนำกันเป็นหลังจากไปหับน้องฟินเนสมานี่โอ้โจกกินข้าวเหนียวครับสวัสดีครับก่อนแล้วลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับอืม นี่ครับเป็นหลังจากไปครับน้องฟินเนสมาเลยมากินข้าวครับพี่น้อง คลิปนี้กินข้าวสวยกับลาบงัวส้มตำหลายอย่างครับต้มแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำเด้อครับพี่น้องช่วงนี้สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวไปติดตามตอนแรกครับสิมี ย่าง นี่หยังไปติดตามครับพี่น้องแล้วคลิปนี้สิลงให้เบิ่งเลยครับไปละครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เด้อพี่น้องไปละครับสวัสดีครับ